โอ้ยพี่น้องลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่สูนแล้วเร็วๆใช่ล่ะใช่ล่ะ
ฝากไอเอกอะอ่าผู้ใดก็ได้แน่นแน่นปาม
อ่าไม่ก็ได้
ใส่ลำโพงตัวนี้ สายชาร์จมันอยู่อยู่ในกล่องถามไอ้หมดมันอยู่ใส่หมด สายชาร์จมันอยู่ในกล่องอันอันนี้หมดเอาใส่เปิดเพลงสายชาร์จอยู่ในกล่องที่หมดเอามาหมู่บ้านอยู่ใส่
หมออันพุ่น แจกอีกแล้วพี่น้องแจกอีกแล้ว ขอบคุณครับบอส
อืมมันสูง
เงินโศกเงินหมานเบิ่งเลขไทยไปซื้อห้าน้อยเก้าแปดแปด
ผมสิไปอันท้ายรายการแล้วก็สิบ่ได้อยู่สามมื้ออันเบิ่งให้มันได้ซ้อมมือละสองรอบเด้อ
ค่ะ
บ่ต้องมีไผคุ้มไผล่ะคุ้มกันเลยเฮามันจ่อแล้ว
สู้ๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้บอสนะคะบอส
สามสามมื้อนี้ให้ได้
อาจารย์มาเอาไหมอาจารย์
สามมื้อนี้ได้ได้
อ๋อ
ขึ้นมาหลายก็เขาเด้อค่ะเอาเออแจกสนุกแจกแจกอีกแล้ว
เออนั่น
ไอ้น้ำเนี่ยหัวหน้า
ไปก็เด้อครับ ไปก่อน
พี่น้องมอสิการรายการก็เลย
ไอ้กองมันไม่แดงจัดให้กอง
สิฟ้าไปอ่านรายการเรามีงานอีกสามหมื่นขึ้นมาล่างเลย
ไอ้ไปก่อน
เอาหัวหน้าไปเลยเดี๋ยวจะยูทูบเบอร์
ไปก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะขอนะค่ะสวัสดีค่ะบอส ไปแล้ว
เอาหัวหน้าไปแล้วเลยยูทูบเบอร์
<laughs> ตายยูทูบเบอร์ไทยกันเองกว่านี้เอาสิ เอาสิเออเออหัวหน้าไปแล้ว เย้ <laughs> เย้หัวหน้าไปแล้ว เย้ <laughs> เออไม่เจอแล้ว
เจอกันอีกทีสามทุ่ม
หัวหน้าไปแล้ว
แจกมาแล้วเราก็ไปแจกนะแดนเซอร์อีกแล้วไปแล้ว
แจกกันเสียตอนบ่ พูดนะ
ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องพูด
เออ
แจกหางเคียงอีกแล้ว
เออ
หมดไปแจกเงินในเซอร์เราไปต่อคิวมาเอาเอาแดนเซอร์ไหมแม่
คุณ แจกหมอลำในห้องซ้อมแล้วก็สิ ไปแจกหางเครื่องอีกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ไปได้ไปเอาเงิน
หัวหน้าจะไปอัดรายการนะคะ
หัวหน้าจะไปอัดรายการแล้วก็ไปออกงานนะคะสองสามสี่ห้า
สอบตอนเหรอเนาะ
เอาวันที่หามจริง
แม่น
เอาบอดบอยบ่อยู่ก็จะเป็นหยังบอดแม็กอยู่อยู่อ่ะบอสแจกเงิน.
ที่จริงขันมาบอดแม่กับใจอย่างหัวเรือได้เยี่ยบึงซี่หมองจอย
แจกมารับเนาะแจกแดนเซอร์ต่อพี่น้องเอ้ย
ป้านแม่ทุนขนาดขาวใช่ปะ
แจกอย่างเดียวศึกวันดวนเพลงเอาไม่บนหนีไม่บนหนีพ่อนาพ่อนาไปแจกไม่บนหนีนะคะ
แจกเงินอีกแล้วพี่น้อง
แจกอีกแล้ว แจกแล้วแจกอีก แจกไม่มีวันสิ้นสุด หมอลำใจเกินร้อยแจกอย่างเดียว แจกค่ะแจก แจกค่ะแจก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 
แจกอีกแล้วพี่น้อง เอาแค่สองรอบเลยป่ะครับ
แจกแล้วแจกอีก จนกระเป๋าเงินฉ
อันนี้น้องีๆแดนเซอร์เฮานะครับ
ก แจ กอีกแล
ประมาณห้นึ่งร้อยยี่สิบชีวิตสำหรับปีนี้หลายแห้ง
ว ยี่สิบกว่าเต
หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าชีวิตแต่ว่าสุดพ่อๆกันใส่แล้วนะตอนนี้สุดพ่อๆกันใส่แล้ว
แจกแกล้งเดียวพี่น้องเออาร์แจกเออาร์แจกหมอลำแจกเกินร้อย
อุ้ย ผู้นี้ผู้ใดนี่ อย่าอย่าหาเบาได้อจริง
แจกแล้วแจกอีกใช่นี่บอก ชาวกาตาร์ซุ่มอยู่อ่างเซนำ
ซุ่มผสมน้ำเขาซื้อ
ป๊าด
เออคือ
ยืนแจกขึ้นอีกสามนาที
คือแหปากกาชิดบักคักนี่มา
ป๊าด
บ่ได้ดอก
เอาไปเอกนัดชื่อได้แล้ว
นิกกี้บ่ได้ดอกเบิดแล้วพะนะ
โอ้อีเบียหามึงเอ้ยหามเฮ็ดกูรู้อยู่
น้องเตเต้
แทนที่สิได้หลายก็มูเด้
ทีมบายสีมาเอาแต่แม่
ทีมบายสีลูกแต่แม่แลนแลน
ค่ากาแฟ